โยซือสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMeCASTER นะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับรายการ DRAMA อีกแล้ว เป็นรายการที่จะค้นหาดราม่าจากหัวข้อนั้นๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นดราม่าเกมเกมหนึ่งนะผมสดๆร้อนๆเลยครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Blue Archive นะครับผมเนาะก็จะเป็นเกมแนว RPG นะครับผมเนาะเรามาดูส่วนของหัวข้อกันเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตจาก Facebook Fanpage เกมถูกบอกด้วยเวอร์ชันที่ 2 นะครับผมเนาะ Blue Archive ครับเซิร์ฟ Global โดนถล่มรีวิวแง่ลบจน Nexon Company ก็คือชื่อผู้พัฒนาเกมแล้วผมเนาะต้องออกมาขอโทษที่มีสัญญาว่าจะไม่ Censor ใดๆในเกมนะผมก็ถ้าใครที่แบบติดตามเกมนี้นะครับผมก็จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมจนมามีดราม่าตอนนี้นะครับก็คะแนนนะครับ 1.9 นะครับผมเนาะตอนที่ผมดูเห็นในเพจนะครับผมเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับมันเพิ่มขึ้นนิดนึงก็คือ 2.5 แล้วนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำบรรยายดีกว่านะครับผม เกม Blue Archive นะครับผมเนาะเปิดตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วกว่าๆนี่เองนะครับผมเนาะโดยผู้พัฒนาเกมจาก Nexon Company อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับผมเนาะก็จะเป็นเกมแนว RPG นะครับผมซึ่งก็จะมีสาวสวยในเกมนะครับผมในแบบชุดนักเรียนอะไรอย่างนี้นะครับผมคอยทำการผจญภัยและต่อสู้กับศัตรูนั้นๆนะครับผมเนาะมีสาวสวยแบบ ทำให้เราแบบต้องเลือกตัวละครแบบตัวอวยเลยครับผมนะแล้วก็มีการอัปเกรดนะครับผมนะทั้งปืนทั้งตัวละครทั้ง ชุดอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับผมเนาะ ก็ตัวละครเกมครับก็จะมีแบบ 2 ตำแหน่งในการคือตำแหน่ง Striker กับ Special นั่นเองนะครับผมเนาะตำแหน่ง Striker ครับผมเนาะก็จะเป็นแบบแนวรุกๆเลยนะครับผมเนาะต่อสู้กับศัตรูนั่นเอง ส่วนแนว Special นะครับผมเนาะก็จะเป็นแบบช่วย support นะผม healing บ้างแล้วก็สร้างโล่สร้างเกราะให้กับเหล่า 4 คนที่เป็นตำแหน่ง Striker นั่นเองนะครับผมเนาะความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมเนาะก็ชอบตัวละครน้องน่ารักอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะในวัยเรียนนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อชนะศัตรูได้นะผมจากแต่ละด่านนะผมเนาะก็จะสามารถสู่ด่านถัดไปแล้วก็พร้อมกับอัพเลเวลตัวละครในตัวนั้นๆเลยนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวจะทำการอ่านแคปชั่นนะผมสำหรับเพจของเกมถูกบอกด้วยเวอร์ชันที่ 2 นะครับ Blue Archive Serve Global โดนถล่มนะครับผมเนาะก็เป็นเกมมือถือที่คุณได้รับบทเป็นเซนเซเป็นการสั่งการนักเรียนสาวๆในโรงเรียนนะผมติดอาวุธทำภารกิจมหานครแห่งการศึกษาคีโบทรอสนั่นเองนะผมกำลังตกเป็นประเด็นร้อนนะครับจนคะแนนลด 1.9 คะแนนเท่านั้น จากการผลรวมการคะแนนกว่า 43,000 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นนี้ของเหตุการณ์นะผมถล่มกดรีวิวลบเนี่ยคาดว่าจะเกิดจากความไม่พอใจของที่ทาง Nexon เนี่ยผิดสัญญานะผมให้ไว้กับชาวเกมก่อนที่จะเปิดบริการนะผมจากรายงานบนของ Reddit นะผมนะที่มีการอ้าง อิงจากในช่วงตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ Blue Archive จะเปิดอย่างเป็นทางการนะผมเนาะได้ออกมาสัมภาษณ์ยืนยันว่า Blue Archive เนี่ยที่กำลังจะเปิดเซิร์ฟเวอร์รวมถึงเอเชียด้วยนะผมจะมีการเปลี่ยนแปลงภาพประกอบอย่างใดทั้งสิ้น และไม่มีแผนที่ทำอย่างนั้นในอนาคตด้วยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผมในเนื้อหา Volume 2 Chapter 1 Episode 4 ของ Blue Archive นะครับผมเนาะในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีและญี่ปุ่นที่มีการเปิดตัว Tendo Alice นะครับผมเนาะตัวละครหนึ่งในเกมที่ทำให้เธอนอนหลับอยู่ในร่างกายเปลือยเปล่ากลับถูกเซ็นเซอร์ด้วยการขยายภาพจนเห็นแต่ หน้าตาในเซิร์ฟเวอร์ global ของรวมเอเชียด้วยนะครับผมเนาะก็ใครจะกดลิงก์ลองกดได้เลยนะครับ ซึ่งนะผมเรื่องนี้นะผมดูจากความ ด้วยความที่ไม่พอใจกับแฟนๆเป็นอย่างมากนะผมทาง Nexon ผิดสัญญาให้กับชาวเกมจนเกิดกระแสคะแนนรีวิวลบเลยนั่นเองนะเหลือ 1.9 อย่างไรก็ตามผมทาง Nexon นะผมไม่ได้นิ่งนอนใจครับจึงนะผมนะยงฮาคิมนะผมตัวแทนทาง Nexon นะผมออกจดหมายมานะผมเนาะเขียนมาว่า สวัสดีครับ นี่คือ PD ยงอาคิมหัวหน้าเกม Blue Archive นะครับ ก่อนอื่นนะผมต้องขออภัยอย่างยิ่งนะสำหรับการแก้ไขเหตุการณ์ของอาริสในเวอร์ชันของ Global ในครั้งนี้ เราพิจารณาถึงเนื้อหาของเกมก่อนเปิดบริการแล้ว แต่เนื่องข้อจำกัดละเอียดอ่อนบางภูมิภาคเท่านั้น การพิจารณาดังกล่าวนั้นอาจไม่เพียงพอ อาจทำให้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการแก้ไขปัญหาได้ ตามที่เราตั้งใจไว้ว่าจะไม่ปรับใดๆทั้งสิ้น ด้วยเรื่องเหตุนี้ทำให้ผมไม่สามารถรักษาคำพูดในการสัมภาษณ์ในครั้งล่าสุดได้ ซึ่งอาจทำให้เซนเซนั้นบางคนผิดหวังในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนี้ ทั้งนี้ผมขอยืนยันจุดยืนอย่างเป็นทางการสำหรับเซนเซเซนเซอร์นะครับผมสำหรับในอนาคตครั้งนี้นะครับ เพราะผมขอแจ้งให้ทราบว่าความแตกต่างของสถานการณ์และเนื้อหาระหว่างภูมิภาคนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายความตั้งใจของสตูดิโอพัฒนาเกมแต่อย่างใด หรือกับความละเลยในแต่อย่างใด ในกรณีนี้เรามีทางเลือกอื่นนะครับผมนอกจากหากว่าต้องสนับสนุนข้อจำกัดต่อภูมิภาค และหลังจากที่ได้พิจารณาตัวเลือกอย่างถี่ถ้วนแล้ว การลบเนื้อหาทั้งหมดนั้นเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยน production และพิจารณาแล้วว่าทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อรักษาเนื้อส่วนใหญ่ของให้ได้มากที่สุด ทางทีมงานจึงตระหนักดีเรื่องของความสำคัญกับรักษาเนื้อหาต้นฉบับเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ทางทีมงานของผม แต่ทางนี้ผมเราเชื่อว่าบริการเสถียรของเกมนั้นมีความสำคัญมากกว่า เราซึ่งสตูดิโอพัฒนานะผมต้องการที่จะพัฒนาแบบเดียวกัน ในทุกภูมิภาคเนื้อหาเป็นต้นฉบับ เช่นเดียวกับเซนเซทุกคนในเช่นกันนั้น อย่างไรก็ตามผมภูมิภาคนั้นมีเงื่อนไขในการบริการละเอียดอ่อน ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อหาต่างๆ และข้อการแก้ไขที่เนื้อหากับอีกลิ้นที่ไม่เกิดขึ้นได้ โปรดวางใจได้ว่าเราจะระมัดระวังในการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาอัปเดตครั้งต่อไป ครั้งนี้ต้องขออภัยสำหรับทุกท่านนะครับผมสำหรับเซนเซทุกคนที่ไม่ได้รับอรรถรสแต่เดิมเคยกับ Blue Archive อย่างเป็นอย่างยิ่งว่าเซนเซนั้นทุกท่านเนี่ยจะเข้าใจเจตนารมณ์ที่ครั้งนี้ของทีมงาน ทีมงานก็จะตั้งใจสุดความสามารถ เราจะไม่มีความสามารถและจะทำให้คุณผิดหวังในอนาคตในต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนมีความสุขในสิ้นปีนี้ครับผมขอบคุณครับจากหัวหน้า PD ยงอาคิม ก็นะครับผมหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับเรามาอ่านในคอมเมนต์กันเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวจะทำการอ่านคอมเมนต์บางท่านแต่ละคนนะว่ามีความคิดเห็นกันไปบ้างแล้วผมนอกจากท่านนี้ครับก็เห็นอยู่ว่าบายเนซอนเนี่ยจริงๆประเด็นก็อยู่ที่เรื่องที่คุยโวคำโตๆไว้อะแต่ดันผิดคำพูดซะได้สิผู้ที่บอกโม้ยนมเด็กเนี่ยคือจะโยงให้ได้เนี่ยนี่เหรอก็เกินแกมันก็เซิร์ฟเกมมัน service ไปแล้วนะอ่ะมันมี rate อยู่ของมันอยู่ประเด็นเด็กอะมันคือเรื่องผิดสัญญาให้ไว้เขาเลยโมโหกันแค่นี้เอง ที่คนเขาโมโหกันสรุปสั้นๆนะครับความมั่นสัญญาของผู้บริหาร Global เขาบอกไว้ว่าพวกเราจะยังคงตาม original ให้เหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้พยายามแก้ไขให้น้อยที่สุดเพื่อเอาใจใจแฟนของ Blue Archive นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยฉากว่าแบมแบมจัดเต็มมากพอลดความว่าแบมแบมเนี่ยคนพากัน review bomb จนแบบคะแนนลดหนับเลยครับผมและไม่เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยโถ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  ประเด็นครับที่เป็น DRAMA ไม่ใช่เซ็นเซอร์อย่างเดียวนะมันคือการผิดสัญญาในแถลงการบอกเลยว่าศึกษาข้อกฎหมายแต่ละประเทศมาแล้วแปลว่าโปรดิวเซอร์เกมก็ต้องรู้นะว่ายังไงก็ต้องเซ็นเซอร์ประเด็นคือรู้แต่แรกแล้วแต่บอกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งสิ้นอารมณ์เหมือนนักการเมืองที่สัญญาไว้จะทำอะไรไม่ได้สักทีหากว่าจะเซ็นเซอร์แต่แรกประกาศก่อนเกิดอัปเดตอะไรนั้นนะคงต้องมีผู้เล่นบ่นบ้างแล้วนะแต่ก็ยอมรับได้แต่นี่คือมีเรื่องก่อนแล้วค่อยออกมาบอกนี่นะยิ่งมีประเด็นเรื่องกาชามาไม่ตรงไทม์ไลน์อีกแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับอย่างใดนะจนทำให้ผู้เล่นต้องสงสัยกันว่าทางกันต่อไปจะโดนอะไรอีกล่ะจะมีอะไรต้องสัญญาอีกล่ะเรื่องกฎหมายเอาจริงนะน่าจะป้องกันทางฝั่งอเมริกามากกว่าและมีประเด็นอีกเป็นว่าทำไมต้องลากประเทศอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างไทยมารวมด้วยส่วนคนเล่นที่เห็นด้วยกับการเซ็นเซอร์เองก็เซ็นเซอร์ถูกแล้วถ้าเกมโดนฟ้องโดยองค์กรมาร้องเรียนจนมีปัญหาจนปิดเกมขึ้นมายุ่งจะเอานะ นี่เป็นเรื่องที่ไม่ควรนำมาเป็นประเด็นเรื่องนี้และควรโฟกัส gameplay มากกว่าเพราะ gameplay นั้นออกมาดีมากและสนุกด้วยนะครับผมเนาะที่เรารู้คือตอนนี้มีคนเล่นแบ่งเป็น2ฝั่งฝั่งที่ชี้ว่าทีมงานผิดสัญญากับฝั่งที่แบบออกมาเห็นด้วยกับการเซ็นเซอร์แบบนี้ท่านไหนต้องการป๊อปคอร์นเชิญเลยครับ ผมที่อ่านเม้นต์แล้วผมว่าไปดูคืออะไรวะอ๋อรู้จักเปโดโรดริเกสอะไรวะเนี่ย ของไทยคะแนนเริ่มลดจากหลังประกาศนะแต่ไม่มีทีท่าทีว่าจะหยุดแน่ถ้าเขายอมกลับจะทำตามสัญญาไว้นะผมทำไมนึกถึงประเทศกูวะตอนนี้ผมยังไม่ได้สายนะขนาด AL ยังทำได้เลยหนักกว่า Blue Archive อีก skin ตัวละครโลลี่บางตัวของ AL หนักกว่าอีกนะเห็นหลายๆโพสเจอแบบศพด่าพวกโลลิคอนด่าเปโดบ้างแล้วก็พวกข้างเด็กข้างที่ไม่เห็นนมบางเด็กบางคนเนี่ยเขาสนมเด็กเด็กซะที่ไหนกันเล่าเขาสนเรื่องผิดสัญญากับเรื่อง skin ต่างหากเว้ยและนี่คือภาพครับ ครับยกตัวอย่างการทำเซนเซอร์ชิพในเกมต่างๆครับอย่าง Genshin Impact ครับเพิ่มชุดรัดรูปอาทิถูกน่องลดไขมันส่วนต่างๆนะครับเกม AL หรือ Azur Lane ผมไม่แก้ไขเพิ่มเน็ตอายุยกเว้นจีนนะครับผมที่มีการแก้ไขและตัดออก และเกมนี้ครับ Blue Archive ผมซูมเฉพาะบางส่วนครับไม่เห็นรูปร่างสัดส่วนนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็มาเขียนในคอมเมนต์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมนะสำหรับส่วนตัวความคิดเห็นของผมแล้วนะครับผมเรื่องของการที่ Censor หรือไม่ Censor เนี่ยผมก็จะดูหรือไม่ดูก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาจะทำไงเนาะแต่ไอเรื่องคำที่ผิดสัญญาก็ผิดสัญญาจริงๆนะครับผมเนาะก็เห็นจากใจคนที่แบบเอ้ยเกมเนี้ยมันต้องแบบไม่มี Censor แน่ๆนะผมสุดท้ายแล้วครับเขาผิดสัญญาผมแต่เข้าใจครับถ้าสมมติแล้วผมถ้าเกมเนี้ยเกิดแบบติดเรท R18 บวกผมทางองค์กรเกมทั้งหลายผมเขาจะเห็นว่าเอ้ยเกมนี้มันติดเรท R ทั้งนั้นที่เป็นเกมทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยอาจจะสั่งปิดเกมก็เป็นได้เพราะเกมเกือบทุกเกมแล้วผมที่แบบติดเรท R โดยที่ไม่บอกว่าเป็นเรท R18 บวกนะเป็นเกมสำหรับทั่วไปแต่กลายเป็นว่าครับองค์กรเกมเขารู้งานเข้าผมเนาะบอกเลยครับว่าปิดเกมแน่นอนครับผมเนาะก็อยากให้มันปิดเกมจริงๆนะผมเพราะเกมในเซิร์ฟเอเชียมันเพิ่งเปิดเดือนกว่าๆนี่เองครับผมแล้วก็ไม่คิดว่าคะแนนจะลดขนาดนี้นะครับผมเนาะก็เห็นอกเห็นใจสำหรับทุกๆคนทั้งสองฝ่ายนะครับผมทั้งเรื่องของเห็นด้วยกับ Censor กับ ที่แบบไม่เห็นด้วยที่แบบผิดสัญญานะครับผมเนาะยังไงก็เขียนในคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับ DRAMA อีกแล้วสำหรับเกมของ Blue Archive นะผมก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับใครชอบมากกด Like กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time บายบายครับผมสำหรับเกมต่อไปที่จะเกิดดราม่านั้นก็เดี๋ยวรอดูเลยเลยครับว่ามีเกมอะไรนะผมนะบ๊ายบายครับผม